30 นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend Talk สบายๆ กับเราสองคนนะครับลีโอพุทธและแอนจี้เฮสติงครับ
ใช่แล้วค่ะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
ครับ
วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็เป็นผู้กำกับโปรดิวเซอร์แล้วก็นักแสดงอีกสองท่าน
ใช่ครับ จากภาพยนตร์เรื่องสี่เส้านะครับ ซึ่งกำลังจะเข้าฉายในวันที่ 23 เมษายนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ต้องไปดูตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
เอาเว้ย โตขึ้นเราอยากเป็นครู
เราอะอยากเป็นเจ้าของไร่ชาทั้งหุบเขาเลย
โอ้โห เอาคนเดียวทั้งหุบเขาเลยเหรอ
งั้นแบ่งให้ฉิงครึ่งหนึ่ง
休息室，请于老师到休息
สวัสดีครับผู้ใหญ่ ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ คือผมจะขอชิงแต่งงาน
เลิกเล่นโทรศัพท์สักแป๊บได้ไหมติดสักขนาดเนี้ย จะมาอยู่บนดอยได้ไง
อยู่ได้สิ และยิ่งมีอาฉิงอยู่ด้วย ยิ่งโอเคเลย
อาฉิงเนี่ยนะ รู้ว่าแกรักเขามาก แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือรักของแกเนี่ยมันคืออะไร
เป็นไงบ้างเว้ย
ดีเพิ่งกลับมาจากเมืองจีนเดือนกว่าๆเอง ขอถ่ายรูปคู่ก่อนนะครับ
อิจฉา
ก็นิดหน่อยอ่ะ
ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะกำหนดหนทางได้
ครูหนุ่มชนนี่เหรอ กำหนดได้
อาชิงอยู่ไหนอะอาชิงอยู่ไหนอาชิง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หนูจะขอดูแลกมลไปตลอดชีวิตค่ะ ลองมาเป็นแบบกมลดูบ้างไหม จะได้รู้ว่ามันรู้สึกยังไง
问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心越真，我的爱
ยังไงมันก็ไม่หายเว้ย
越灵代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？
เอาจริงๆนะอาฉิง อาฉิงจะทนอยู่กับคนตาบอดอย่างนี้ตลอดไปเหรอ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
月亮代表我的心。
เราได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเดาว่าเนื้อเรื่องนี่น่าจะมีความสนุกสนานเข้มข้น แล้วก็โรแมนติกเศร้าสมชื่อหนังจริงคุณแอนจี้
ใช่ค่ะช่วงหน้านะคะ เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ว่าทำไมเรื่องนี้กว่าจะได้ทำนะคะ กว่าจะได้ฉาย กว่าจะได้ทำเพลง ต้องเจออุปสรรคมากมายเลยค่ะ
โอ้โห รอสักครู่เดียวครับ ช่วงหน้ากับ True Insider Weekend ครับ
พี่ไม่อ่านนะพี่100กว่าหน้า200เนี่ยพี่ present ตัวเองเลยให้เวลา10นาที ถ้าโดนใจนะเราทำกันถ้าเกิดไม่โดนใจ10นาทีนี้ถือว่า bye
เฮ้ยทำไมไม่เห็นมีใครไปถ่ายหนังที่นี่เลยมันสวยจะตาย
เอาไว้อยู่บนดอยอาจจะทางเลือกไม่เยอะฮะ
เขามีความซื่อสัตย์กับความรักของเขามากๆ เขาก็ยังจะยืนหยัดรักคนที่เขารัก
กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการ True Insider Weekend นะคะ วันนี้นะคะสตูดิโอของเรานะคะคึกคักมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญ 4 ท่านเลยนะคะ จากภาพยนตร์สี่เส้า
คุณบีมรุษนันท์ภวะภูตานนท์นะครับคุณทอดกรัญญาภาสขำสิน คุณเวฟคูเปยจง คุณเวนดี้วอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนเลยเฮ้ยผมเซอร์ไพรส์มาก ด้านหลังเรานี่พูดไทยชัดมากนะครับ แต่ไม่ใช่คนไทย
ใช่
เดี๋ยวนะขออนุญาตถามก่อนมาจากประเทศอะไรนะฮะ
ผมเป็นคนจีนนะครับ โตที่มาเลเซียครับผม
แล้ว
เป็นคนจีนค่ะโตที่เมืองไทยค่ะ
แล้วก็เป็นไงฮะสองท่านที่เป็นผู้จัดเป็นผู้กำกับใช่ไหมฮะ
เป็นคนไทยเกิดเมืองไทยเกิดที่เมืองไทยค่ะ
โอเคโอเคภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้ยินว่ามีความตั้งใจที่จะสร้างมานานแล้วหลายปี แล้วทำไมถึงยังถึงเหมือนกับล่าช้าไปถึงได้ใช้เวลานานขนาดนั้น
อ๋อมันไม่ได้ล่าช้า
ยังไม่ถึงที่
คือมันยังไม่ถึงจุดที่จะทำคือเราเขียนบทเรื่องนี้มาตั้งแต่ 8 ปีที่แล้ว แล้วก็กำลังจะได้ทำแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยเบียร์พี่ชายของบีมเนี่ยเป็นเพื่อนผมเองเขาก็เลยบอกว่าลองเข้ามาคุยกันที่นี่อีกรอบหนึ่งดูดีไหม จากครั้งแรกเนี่ยที่เราให้บทเข้าไปเนี่ยบทครั้งแรกที่เขียนมาเนี่ยเมื่อ8 ปีแล้วให้เบียร์เป็นคนอ่านคนแรกก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ <coughs>
เดินสาย
เดินสายไปเรื่อยๆจนสุดท้ายบีมเรียกเราเข้ามาคุย
ใช่
แล้ว
เดินสายหมายถึงว่าเดินสายหาทุน
ใช่
สายหาให้ใครให้เราทำบ้าง
คือตอนที่เขาเกิดแบบแรงบันดาลใจในการทำหนังเรื่องนี้ค่ะตอนนั้นเนี่ยเราทำมะหมาหนึ่งอยู่มะหมาสี่ขาครับหนึ่งเพราะฉะนั้นพวกเราต้องทำงาน ก็ไม่มีเวลามาแบบพี่จะเสนอเรื่องนี้พี่เอาไว้ก่อนมีขอไปทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเขาก็ถูกเดินทางไปหาทุนสร้างขณะนั้นเราก็ทำงานของเราไป พอมีเวลาที่จะหยุดกันว่าเอ้ยเราทำหนังเรื่องอะไรต่อไปดี พี่เบียร์เขาก็เลยนึกถึงพี่ทอดแล้วถามว่าเรื่องนั้นน่ะเรื่องแรกอะที่เคยรู้เมื่อตอน 5-6 ปีอะได้ทำยังนี่ตอบว่ายัง
<laughs> ยังไม่ทำเลย
<laughs> มันก็เลยวนกลับมาว่าเอ้าเหรอพี่ทำไมถึงยังไม่ได้ทำงั้นเอามาดูกันไหมว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ
ใช่แต่ว่าบีมเป็นคนไม่อ่านบทหรืออ่านแบบพล็อตที่คนส่งมาเยอะในฐานะเราเป็นค่ายใช่ไหมคะ
ครับ
บีมก็จะให้เขาแบบ present ตัวเองแบบ บีมไม่อ่านนะพี่100กว่าหน้า200เนี่ยพี่ present ตัวเองเลยให้เวลา10 นาทีถ้าเกิดอิน
แล้วก็โทรศัพท์
โหดจังอ่ะ
10 นาที
10 นาทีเองเหรอครับ
เท่ๆเลย
ใช่โทรศัพท์
เวลาน้อย
ถ้าเกิด
ด้วยนะ
ไง
โอ้โห
ถ้าโดนใจนะเราทำกันถ้าเกิดไม่โดนใจ10
โทรศัพท์ด้วยนะ
นาทีนี้ถือว่า
เออ
bye
ทักกันก็แล้วกันอย่างนี้
ใช่วัดกัน
และยังไงคะไป โซได้ยังไงคะขายได้ไง
ไม่เจอหน้าด้วยนะ
ไม่เจอเราโทรศัพท์คุย
โทรศัพท์
แล้ว10
กัน
10 นาที
นาทีนั้นยังไง
ใช่
ใช่บีมอยู่หน้าเซเว่นอ่ะแล้วเราก็โทรศัพท์แล้วก็เล่าเรื่องให้เขาฟังแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ ทางนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยน่าสนใจ
เอาซาลาเปาด้วย
พูดเองแล้วกัน
ไม่แบบว่าบิมแบบพออ่านจบปุ๊บบิมก็แบบฟังคือความรู้สึกในวันนั้นน่ะเขาบอกบีมหมอพี่ทอดนะ
อ่านอะไรเราเล่า
เนี่ย เห็นเบียร์บอกว่าให้บีมฟังพี่ตามที่บีมบอก10 นาทีใช่ป่ะงั้นบีมพร้อมเลยป่ะล่ะบีมก็เดินออกมาบีมก็โอเคโอเคข้างถนนนะพี่ก็โอเคนะเขาบอกโอเคฟังเลยแล้วกันเขาก็เล่าว่าเรื่องราวนี้นะเป็นเรื่องราวของคน4
ครับ
คนบีมที่มันเกิดขึ้นที่ดอยแม่สลองหนูก็แบบดอยแม่สลองที่ไหนอ๋อ เกิดมาก็ไม่เคยดอยแม่สลองไม่เคยไป
ไม่เคยไป
question mark อันเนี้ยสงสัยอยู่พี่ถามแบบดอยที่ไหนอะพี่เขาบอกว่ามันเป็นดอยที่สวยมากในจังหวัดเชียงราย
ครับ
เชียงราย
บีมก็พูดว่าโอเคเพราะว่าบีมอะเป็นคนแอบรักจังหวัดเชียงรายอยู่แล้วข้อนี้มันเป็นจังหวะบังเอิญหนึ่งก๊อก
อ๋อเชียงราย
พี่ว่ามันดันเป็นจังหวัดที่เราชอบแล้วเขาก็บอกว่าแล้วบีมก็ไม่ต้องกังวลนะทุก location เนี่ย พี่บอกได้เลยมันสวยทุกจุดแล้วก็ถ่ายที่เดียว คือถ่ายที่แม่สลองที่เดียว
ที่นี่แหละ
ไปเจอมาเหรอคะไปเที่ยวมาเหรอคะ
ใช่
เขาพูดอย่างนี้ก่อนเลย
มันเป็นอย่างนี้มันเริ่มจากตอนที่เมื่อก่อนเนี้ยคือเราไปถ่ายรูปคือพี่เป็นคนทำ location แล้วก็ทำ art มาก่อนเราก็หา location ถ่ายหนังเองทีนี้มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่เราไปถ่ายรูปลงหนังสือ location ส่งไปต่างประเทศอ่ะแล้วเรากลับมาแล้วก็รูปมานั่งเรียงกันดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นมีใครไปถ่ายหนังที่นี่เลยมันสวยจะตายเราก็เลยเขียนบทจากตรงนั้นเขียนบทจาก
ใช่
location นั้นน่ะขึ้นมา
ครับ ครับพอจะเล่าคร่าวๆได้ไหมครับว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ให้บีมเล่า
วันนั้นเนี่ย10 นาทีนะเขาพูดกับบีมว่า
10 นาทีที่เขาฟังเรา
ผมให้2 นาที
เชียงราย
จริงเหรอไม่เขาบอกว่าเรื่องราวนี้นะบีมเป็นเรื่องราวความรักของคน4
กลัว
คน
ครับ
3 คนน่ะอยู่บนดอยแม่สลองจังหวัดเชียงราย location สวยมากแล้วก็บีมไม่ต้องเปลืองเวลาไปเดินทางถ่ายเพราะเราถ่ายที่เดียวเขาก็ hook ให้เราบอกว่า3 คนนี้เป็นคนแบบเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กดังนั้นเนี่ยแต่ละคนก็มีความรักซึ่งกันและกันอยู่แล้วแต่คู่หนึ่งอ่ะเขาโตมาด้วยกันนะบิมว่าเขารักกันมากปะล่ะบิมก็ เขาคงรักกันมากเขาโตมาด้วยกันแต่ อีกคนนึงเนี่ย
คู่หนึ่ง
ถูกจับคุมถุงชนกับหนึ่งในคนนั้นอ่ะบิมว่าคนที่โดนจับคุมถุงชนเนี่ยมันจะรักคนที่จะเป็นสามีในอนาคตไหมใช่ นั่นแหละนี่ก็สามเศร้าแล้วนะเหลืออีกเศร้าหนึ่งแค่นี้เลยนะพี่ อีกเศร้าหนึ่งก็คือแบบเป็นคนกรุงเทพอะเอ็นติดดอยแม่ฟ้าหลวงแล้วก็ไปเรียนที่แม่ฟ้าหลวง
มหาลัยแม่ฟ้าหลวง
ครับ
พอตอนไปเรียนเนี่ยก็เลยเป็นเพื่อนกันไปเจอที่มหาลัยเขาก็จีบกันเป็นแฟนกันตามปกติ บังเอิญคนหนึ่งอะช่วงตอนเรียนมหาลัยต้องไปอยู่เมืองจีนมันเลยแยกกันอ๋อโอเค
ครับ
แล้วการกลับมาบนดอยผ่านไปแล้วอ่ะการกลับมาครั้งเนี้ยคนที่เคยไม่คิดว่าแบบจะอยู่บนดอยได้ตัดสินใจว่าจะอยู่บนดอยจะแต่งงานกับผู้หญิงที่รักที่สุด แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุ มันเหมือนแบบมันมีเรื่องราวของมันว่าเป็นยังไง แต่มันไม่ได้รักสลับกันด้วยนะบีมมันคือความรักที่มั่นคงของทุกคนทั้ง4คนเพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ย เข้าใจความรักที่ตัวเอง รู้จักอ่ะมันแตกต่างกันการที่เราคิดว่าเราจะดูแลคนนี้ตลอดชีวิตอ่ะ ไม่มีคนอื่นอ่ะดูแลคนนี้ได้ดีเท่าเราหรอกแต่หัวใจเขาไม่ได้อยู่กับเรา
อื
มันไม่ผิดที่เราหัวใจเราไปผูกเขาแต่เขาไม่ได้ผูกกับเราดังนั้นเขาไม่รักเราหรอกในขณะที่อีกคนหนึ่งอ่ะแบบชีวิตเนี้ยฉันจะรักผู้ชายคนนี้คนเดียวไม่รักใครอีกแล้วเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตถูกฝังมาว่าจะต้องแต่งงานกับคนคนนี้เขาก็มั่นคงในความรักตลอดชีวิต
ม ครับ อืม
ก็ผิดไหมที่คนนั้นเขาไม่รักแต่คนนี้จะรักคนนั้นตลอดไปเนี้ยมัน
อืม
ไม่มีความซับซ้อนของการขี้โกงไปรักคู่ๆกันเลยนะ
เรื่องมันง่ายมากมันเป็น
มันง่ายมากหรือว่าอ่ะและอีกคู่หนึ่งนะเป็นแฟนกันเรียนกัน4ปีแล้วก็เป็นแฟนกันต่ออีก3ปีเป็น7ปี ก็รักกันอยู่แล้วแล้วเขาจะแต่งงานกันแล้วเขาก็จะอยู่ตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะดูแลกันตลอดไปมันผิดด้วยเหรออย่างเงี้ยคือมันเป็นความรู้สึกที่เราฟังเราแบบว่า
อืม
มันไม่ได้แบบ เป็นรักซ่อนซ้อนสลับกันเลยนะ
ค่ะ
มันคือความรู้สึกของความรักจริงๆเพียงแต่ว่าแต่ละคนน่ะมองต่างกัน
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมความรัก
ค่ะ
ที่มันไม่ได้เป็นการทำร้ายทางกายแต่มันรู้สึกว่ามันสะเทือนหัวใจ
อืม
แค่เนี้ย
หนังภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับความรัก
ใช่
แต่ก็เศร้าด้วยเหมือนกัน
ก็ลีถึงบอกไงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเข้าใจตัวละครแล้วเราไปสงสารความรู้สึกเขาถ้ารู้อย่างนี้นะจะไม่รักคนนี้ตลอดชีวิตเพราะวันนี้จะไม่รู้สึกเสียใจเราไปเข้าใจเขาปุ๊บน้ำตามันไหลเองคราวนี้
อืม
มันจึงทำให้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ มันอาจจะทำให้คุณร้องไห้เพราะคุณไปเข้าใจความรู้สึก
อืม อ๋อ
ของตัวละครนั้น ไม่ได้ปูให้เศร้า
นี่เป็นเหตุผล
แต่มันบังเอิญใช
ไปสง่สารกับตัว
<coughs> นี่เป็นเหตุผล
ใช
แสดง
อ่ย่าไปคาดหวังเลยฮะว่ามันจะเศร้าเพราะว่าเข้าไปดูแล้วปล่อยใจดีกว่าถ้าไปคาดหวังมันจะเศร้ามันจะเศร้าเดี๋ยวมันจะต้องกลายเป็นแบบพยายาม
ใช่
ค่ะ
จะเค้นไปมากกว่า
เพราะว่าสี่เศร้าเราใช้สอเสือด้วยพี่สอเสือ
ครับ
สอเสือสี่เศร้าเป็นเรื่องของคนสี่คน
สี่ส่วนสี่เหตุการณ์
ใช่สี่เหตุการณ์ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์
นะครับ
เรามาพูดกับนักแสดงบ้างกันดี
อ่ะ
ค่ะ
กว่าค่ะ
ครับ
น้องเวนดี้เรารู้จักกันอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะ
ก็
ได้อันนี้เป็นงานแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเวนดี้อะค่ะ ก็อย่างที่พี่แอนจี้รู้ก็นานแล้วเนาะก็
นี่รู้จักกันได้ยังไงอ่ะ
ทำไมเรียบร้อยจังอ่ะจริงๆเวนดี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ยังไม่
เป็นตัวตนเวนดี้เถอะ
ไม่อันนี้คือ 5 นาทีแรก
ยังไม่ตื่น
อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บ
ทีแรกเวนดี้จัดเลย
ค่ะ ก็เวนดี้รับบทเป็นเสี่ยวผิงค่ะ ในเรื่องนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารักร่าเริง ติงตองนิดหน่อยไม่ได้เรียกว่าติงตอง
ไม่ใช่ติงตอง
เขาเรียกว่าเป็นเด็กอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ว่าเขามีความซื่อสัตย์กับความรักของเขามากๆ ไม่ว่าผู้ชายที่เขารักจะรักเขาหรือไม่ หรือจะไปมีคนอื่น หรือจะต้องแต่งงานกับคนอื่น เขาก็ไม่สนใจ เขาก็ยังจะยืนหยัดรักคนที่เขารัก
ตลอดไป
ใช่ค่ะตลอดไป
ครั้งเดียวในชีวิต และหนึ่งคือเราเป็นคนไม่ได้เป็นคนไทย แล้วก็โอกาสในการเล่นหนังมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นผมต้องสู้
มันนี่แบบตกใจ เฮ้ย เหมือนแฟนเก่ากลับมาคืนดี แล้วก็เฮ้ยทำไมยังทำอยู่หรอ
อย่าทำอะไรให้มันต่ำกว่ามาตรฐาน
จริง
เราไม่ได้บอกว่าเราได้รางวัลแล้วเราเก่งกว่าใคร เราก็ยังเท่าเดิมแหละ
เราจะพยายามเอาหนังเรื่องเนี้ยไปให้คนทั้งโลกเขารู้ว่าที่นี่คือเมืองไทย